Hello my friend ทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมที่ปิ๊กจะพาไปก็คือดู ตกปลามันยังมาไม่ถึงสักที นอนรอเลยละกัน ในที่สุดนะคะไอคนที่มาต้องการจะมาตกปลาวันนี้นะคะก็ได้เดินทางมาถึงหมายเรียบร้อยแล้วค่ะปรบมือ มาถึงก็มาจัดแจงมาแต่งมาแปลงเลยค่ะเนี่ยบอกว่าบ่อทางเนี้ยนี่มันตกไม่ได้สวะเยอะแน่เยอะ
สุดท้ายเป็นไงสั่งย้าย
นี่เลยค่ะกำลังส่องเบ็ดดูเช็คเบ็ดอย่างขมักเขม้นไปค่ะเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวข้ามฟากไปฝั่งนู้นกันลมเย็นสบายกว่านี้เยอะบอกเลยแต่กูมานั่งรอฝั่งนี้ทำไมเพื่ออะไรก่อน
เดี๋ยวเราจะย้ายใหม่นะคะ ไปฝั่งนู้นแทน รู้สึกว่าฝั่งนู้นก็น่าจะตกได้ แล้วก็มีที่ให้นอนด้วย อากาศดีกว่า ไปกันเลย
โอเค very good ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราจะตื่นเต้นเพื่อมันก็อยู่แค่เนี้ย มานั่งฝั่งนี้คือสดชื่นเวอร์ลมปะทะหน้าหน้าปะทะลมแบบเต็มบอกไว้ก่อนนะคะวันนี้มาในฐานะผู้ช่วยตกปลาเท่านั้นไม่ได้มาไปเซียนตกปลาเองแต่อย่างใดไปแล้วจ้ะคนที่สองได้เวลาสลับเวรยามเตรียมปูเสื่อปูที่นอนหลับอีกคนโอ้โหก็บรรยากาศมันดีขนาดนี้จะไม่หลับก็ไม่ไหวแล้วล่ะส่วนสองพี่น้องเซียนปลาท่านนี้ก็กำลังพยายามช่วยกันสาวสายเบ็ดเปลี่ยนสายเบ็ดอันใหม่นะคะเพราะวันนี้คาดว่าจะต้องมาตกปลาตัวใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างแน่นอนมาสิเป็นตาแหกมาน้ำขาวอยู่บลาบักหามเดี๋ยวเจอเลยไม่ลองก็ไม่รู้คือหนองน้ำบริเวณนี้เนี่ยจะมีผู้คนนะคะทั้งเซียนปลาทั้งน้าที่ชอบตกเบ็ดทั้งหลายเขาก็จะชอบมาหาปลากันแถวบริเวณนี้กันและนี่ก็คือเยลลี่หนอนก็จะมาเป็นเหยื่อทดลองในวันนี้คือโดยส่วนตัวแบบชอบดูช่อง JKF มากนี่นะคะช่องนี้เลย Jackie Fishing แล้วคือเขาใช้หนอนที่แบบเป็นเยลลี่มาลองตกปลาดูวันนี้เราก็เลยอยากจะมาทดลองบ้างนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอ้ยังจะกล้ากลัวการเสียเวลาอีกนะที่ผ่านมานี่คือนั่งรอกันเป็นชั่วโมงนี่ยังเสียไม่พอบอกเลยนะคะว่าอย่าคาดหวังกับนักตกปลาหน้าใหม่อย่างเราคือตกแบบทุกวันนี้กลับบ้านไปคนที่บ้านแซวว่าไปซื้อกินดีกว่าไหมลูกแม่มันไม่อรรถรสแล้วมองข้ามไปดูฟากนู้นคือคุณลุงเขามีเบ็ดมาหลายคันเวอร์นับดูแล้วประมาณ6คันโอ้นี่ลุงกะมาเก็บหมดสระเลยเหรอก็ทดลองตีเหยื่อเยลลี่ไปได้สักพักนะคะกลับขึ้นมาก็กลายเป็นสภาพนี้หรือเหยื่อใจหมดแล้วไปไหนหมดก่อนอุตส่าห์มาหาแล้วจะไม่มาทักทายกันบ้างเลยเหรอพวกมึงนี่เป็นปลาที่แบบการเข้าสังคมนี่ถือว่าคะแนนติดลบมากคนมาหาถึงที่ยังจะว่ายน้ำหนีอีก วันหน้าไม่เอานะนิสัยแบบนี้หัดขึ้นมากัดมาตอดเหยื่อทักทายกันสักหน่อยให้ใจชื้นบ้างก็ยังดีแล้วตัดภาพมาที่น้องชายนักตกปลาก็คือไปเฝ้าพระอินทร์เรียบร้อย ไปค่ะลุยกันต่อไม่ได้ด้วยเลก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยเยลลี่เราก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อค่ะรู้สึกว่าไอเหยื่อที่เรากำลังจะเปลี่ยนมาใช้อันนี้น่าจะเป็นแบบเจ้ากบนะคะกบแก้แค้นเอ้ยไม่ใช่กบแก้คันแก้แค้นอะไรอะ โอ้ยค่อนข้างที่จะสับสนในชื่อเหยื่อนิดนึง จริงๆเป้าหมายในวันนี้มันก็คือการได้ออกมาตกปลานี่แหละทุกคน แต่หลักๆแล้วคือแบบเรารู้สึกว่าแค่มีกิจกรรมอะไรให้ทำได้ออกมาใช้ชีวิตแบบมานั่ง relax joy ๆกันแบบนี้กับคนรู้ใจคนสนิท ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อยากจะขอให้สุผู้สุคนซอยเป็นกำลังใจให้กับทางนักตกปลามือใหม่ ถึงแม้ว่าคุณเข้ามาดูเราแล้วจะไม่ได้อะไร แต่อย่างน้อยก็ได้ความไร้สาระแน่นอนค่ะปรบมือ ติดเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะน้องกบแก้คันสีเขียวอีเหยื่อตัวนี้คือชอบตีนมันมากเป็นแบบตีนกบตีน้ำแรงเวอร์ตอนนี้ปิ๊กก็ยังไม่มีเบ็ดเป็นของตัวเองนะคะก็จำลองใช้เบ็ดของคนอื่นไปก่อนลองแบบเอ้ยถ้าเราเป็นคนตกเองนี่จินตนาการไปแล้วน่าจะเป็นยังไงมันน่าสนุกนะทุกคนถ้าแบบทำเองอะแต่คือยังไม่ได้มีจังหวะแบบลองตีจริงๆจังๆเลยนะแต่รับรองพวกแกจะได้เห็นฉันในเวอร์ชันที่ไปยืนตีเบ็ดแน่นอนฉันสิแบบไปยืนตีเบ็ดเท่ๆแล้วรอคนเดียวอยู่ริมสระเลยจ้ามันไม่น่ามีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์นะทุกคนเขาว่ากันว่าถ้าเรายังไม่ลองลงมือทำอะไรอย่าเพิ่งพูดว่าทำไม่ได้ให้ลองทำดูก่อนถ้าไม่ work จริงๆก็ค่อยเลิกนะจ๊ะ
อะค่ะที่แชทไปเรื่องกล้องอะค่ะ
ครับผม
หนูอยากจะนัดดูของเย็นนี้เลยอะค่ะ
อ๋อเย็นนี้เลยที่โรบินสันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ที่โรบินสันก็ได้ค่ะพี่ ตอนนี้4 โมงเย็นหนูอยู่ปราจีนก็เผื่อเดินทางสัก ถึงนู่นสักประมาณ ไม่เกิน2 ทุ่มจะได้ไหมคะพี่
ดู Action 4ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะพี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะปวดแตก
อะไรหรอ
พี่น้องอะ
กูบอกอยู่ว่าอย่ามา
ออกดิออกดิ
แกโดนลงมือ
โอ้โหแต่ละมือแต่ละ day ของกูคือมาซวยคักซวยแน่กว่าเพื่อนเขาแท้ละคนอยู่ตาเป็นกรอบกูโดนขี้นกอยู่คนเดียวเวอร์โกงมากขี้โกงหนีแยกย้ายไม่อยู่แล้วทำเป็นพานขี้นกที่ไหนได้ก็คือตกปลาไม่ได้สักตัวเลยเดี๋ยวน้องพยาบาลก็ต้องไปขึ้นเวรเที่ยงคืนวันนี้แล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็ปาเข้าไป4 โมงเย็นแล้วก็ให้น้องได้เดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนบ้างเนาะจะได้มีแรงไปทำงานต่อส่วนปิ๊กกับเอิร์กนะคะหลังจากนี้เราจะเตรียมตัวนะคะเราจะกลับบ้านแล้วก็ไปเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางไปดูกล้อง DJI Action 4 ก็นัดกับพี่คนขายกล้องไว้นะคะที่โรบินสัน8 ริ้วและสรุปว่าการตกปลาวันนี้ก็เจ๊งจ่อยเหมือนเดิมค่ะ
ไปค่ะแยกย้าย โอเคไปแยกย้ายเจอกันใหม่ทริปหน้า <laughs> ก็เดี๋ยวทริปหน้าน่าจะเจอกัน
ทองหล่อ
ลพบุรี
ถ้าเราไม่หล่อเราจะไม่ไป
ถ้างั้นเราก็คงไม่น่าจะได้ไป
ไม่ได้ไปหรอกท่าน
แรงมาก แรงมาก ลพบุรีลิงเจี๊ยกเจี๊ยบฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีช่องเป็นของตัวเองกันแล้วเย้ <laughs> อันนี้ดีใจจริงไหม อันนี้ดีใจจริงไหมปลอดภัยนะจ๊ะ ตามหากล้อง ดีใจใจดีทำไมมันเหลืองทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
แสงอย่าง
พอพอแล้วกับโทรศัพท์พอพอเลยพอเลยไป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 หากล้องมาถ่ายดีกว่าอุ้ยไป let's go.